I want everybody to get ready, 'cause we about to snake shut it down.
สวัสดีครับ ช่วง Shop and Chill ในวันนี้ฮะอยู่ที่โครงการ ยู ดี Bazaar นะครับแล้วก็อยู่ที่ร้านเสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าที่หลากหลายมากนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยสวยมากๆด้วยนะฮะนั่นคือร้านกระฉ่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ตั้มอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าคุ้นๆครับพี่ครับพี่เป็นใครครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมเป็นเจ้าของร้านกระฉ่อน
ครับผม
นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวบอกนิดนึงเมื่อกี้ลืมบอกซอยนะครับร้านกระฉ่อนซอย
ครับ
Walking Street โครงการยูดีบาซ่านะครับ
ครับ
ก็อยากจะมาก็มา
เป็นร้านพี่ยาหม่องเองนี่แหละ
ครับผม
นะครับ ก็เก็บหอมรอมริบจนได้ร้านที่แบบสวยหรูขนาดนี้
ใช่ครับผมเริ่มจากนะฮะชีวิตผมรันทดมากนะครับเริ่มจากการเก็บถาดขายนะครับ
ยังไงครับพี่ครับ เก็บร้านขาย
จนกลายมาเป็นร้านเสื้อผ้าที่ ก็เปิด
รันทดจริงๆนะ
คือคือคือต้องบอกนิดนึงว่าจุดประสงค์ในการเปิดร้านเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้กะอะไรเพราะว่าเราเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องราวของแฟชั่นอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่า
ก็เลยมาเปิดเพื่ออยากที่จะพัฒนานะครับ เป็นศักยภาพของการแต่งตัวของวัยรุ่น
อ๋อ
นะครับ ให้มันแบบ
อ่ะ
เปรี้ยวๆนิดนึง
ก็คือตัวเงินเนี่ยคือไม่สำคัญ
ใช่ครับ
จ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้
ใช่ครับผม
<laughs> ล้อเล่น ซื้อของก็ต้องจ่ายเงินเป็นธรรมดา
คุณแต้มคุณแต้มออกตัวซะขนาดนี้นะ
<laughs> นะอ่ะพี่หม่องแนะนำนิดนึงเลยกันว่าเสื้อผ้าของร้านหม่องเนี่ยร้านพี่หม่องเนี่ยนะฮะมีเสื้อผ้าแนวไหนบ้าง
คือจริงๆแล้วเสื้อผ้าร้านผมนี่มันมีหลากหลายแนวมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้หรือว่าจะเป็นผู้หญิงน้องๆตัวเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะมีเสื้อยืดเสื้อแฟชั่นเซ็กซี่เสื้อที่อินเทรนด์นำสมัยนะครับอ่าเดี๋ยวแนะนำเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ อ่า อ่ะตัวนี้
อย่างเช่นตัวนี้
ตัวนี้เป็นเป็นเหมาะกับผู้หญิงแบบไหนครับพี่ครับ
เหมาะกับผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง ในเรื่องราวของความเซ็กซี่ใส่กับกางเกงยีนหรือว่าเป็นกางเกงขาสั้นนะครับจะเป็น
ครับ คือจะเอวลอยนิด
ใช่ครับผม แล้วก็มี prop หรือว่าสร้อย
ๆอืม
เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเสน่ห์ในการแต่งตัว
นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ให้สวย อันนี้นะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท
เฮ้ย ไม่แพงนะ
ใช่ครับไม่แพงครับ
ไม่แพงเลย ถ้าสมมติว่าไปกรุงเทพเนี่ยเฮ้ยนี่ราคาอาจจะประมาณเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับ
เราต้องเสียเงินค่ารถไปซื้ออีก ซื้อที่นี่ดีกว่าคุ้มกว่านะ
ใช่ใช่ครับผมก็
มีมีตัวไหนแนะนำอีกครับพี่ครับ
ก็อันนี้เซ็กซี่ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากจะแบบเซ็กซี่แบบ ไม่ร้อน
อ่า
นะครับแบบสบายๆนี่ตัวนี้เลยดีกว่านะครับ
ครับ
จริงๆมีหลายสีหลายสไตล์ ตัวนี้มาแรงล่าสุด Lady
เฮ้ย เลดี้ฮานาก้า
Lady Gaga ครับ
กาก้า
Lady Gaga นะครับเขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติสเปน
แหม นั่นมันกาก้าครับพี่ครับ อันนี้มันเลดี้กาก้า
เอา
เป็นนักร้อง
เอาเป็นนักร้อง
เออ Telephone นี้ไง
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบ
เฮ้ยนี่คือแบบ
คอเปิดปกติผู้หญิงนี่จะใช่
เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
ผู้หญิงจะซื้อไปเนี่ย แล้วก็ใส่ประมาณว่ามีมีกางเกงเอวลอย
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อเข้าในแล้วก็มีสร้อยที่สวยประดับไว้
ตอนนี้คือต้องต้องใส่เสื้อเข้าในเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่แต่ว่าไม่เข้าในก็ได้นะครับ
อ่า
ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราอยากจะ adapt ให้มันมันสวยงามขนาดไหนครับ
ก็แล้วแต่ความชอบของคนด้วย
ใช่ครับผม
นะครับมีมีอีกตัวหนึ่งผมเห็นเมื่อกี้นี้เป็นเสื้อผ้าผู้ชายผมแอบเล็งไว้ละตัวนี้
ใช่ นี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้ชอบมากชอบมาก
นะครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้นะครับถ้าราคาจริงๆหรือว่าราคาเต็มๆนี้จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นนะครับแต่ว่าเรามาขายตัวละสอง
สามแสนห้า พี่ขายบ้านหรือพี่ขายเสื้อครับ
ผมล้อเล่น คือราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทแต่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยอะไรแค่นี้สองร้อยห้าสิบบาทต้องต้องต้องดูผ้านะครับผมก็ถ้าใครสามารถออกมาจากจอแล้วมาดูได้นะครับก็อนุญาตนะครับเป็นผ้า
ครับ เออ ครับ ครับ คือเอาแบบง่ายๆเกาหลีเฮ้ยจริงเหรอ
ผ้านี่เป็นผ้าเกาหลี ครับผมนะครับผ้าเกาหลีผสมเนปาล
เนปาลด้วย
นะครับผมฝากนาธานโอมานซื้อนะครับตัวนี้
คือแบบว่าโอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่กล้าซื้อเลยเห็นบอกว่าเป็นผ้าเกาหลี
ล้อเล่น ใช่ครับแล้วก็
เนื้อเนปาลได้ที่เป็นมาจากนี่เลยสิงคโปร์
ถูกต้องครับ
ผมศึกษามาดีฮะร้านนี้
ครับผมก็ของของจริงจะมีจะมีเป็นฟูกตรงนี้ด้วย
ราคา อ๋อ
ครับผม
นี่คืออุ้ยฟูนี่นุ่มมากเวลาที่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็สองร้อยห้าสิบบาทถ้าคุณแต้มสนใจอ่าถ้าคุณแต้มสนใจผมก็สามารถที่จะลดราคาให้ได้
อ่ะ ครับ
นะครับ
ลดราคาด้วย
ครับผม
เรื่องของลดราคาเนี่ยผมไม่สนใจเท่าไหร่ผมสนใจว่าเซ็นได้หรือเปล่า
ก็เซ็นได้นะครับ ก็ถ้าไม่กลัวเสียหน้าที่การงานคุณแต้มก็
<laughs> โอเคชอบชอบเดี๋ยวจะหลังหลังหลังกล้องเดี๋ยวจะหยิบตัวนี้ไปกลับบ้านฮะ
ครับผม
นะครับเฮ้ย
คุณผู้ชมครับเขาหยิบจริงนะครับ เอาวางไว้ครับวางไว้
<laughs> อ่าอ่ามีตัวไหนแนะนำแนะนำอีกพี่หม่องนะ
คือจริงๆคือจริงๆมีหลายหลายแบบนะครับซึ่งตอนนี้ในเทรนด์เกาหลีก็จะมีผ้าเกาหลีแล้วก็อ่ะดูตัวนี้ดีกว่านะครับตัวนี้จะเป็นลายจุดซึ่งเป็นผ้ายืด
อ่า อ่าอ่า ครับ
แนวแฟชั่นแล้วก็ประดับไปด้วยไข่มุกนะครับนี่เป็นไม่ใช่มุกธรรมดานะครับเป็น
อ่า มุกอะไรครับพี่ครับ
เป็นมุกอันดามัน
เป็นมุกอันดามันด้วย
ใช่ครับเล่น
โหนี่แพงมาก
ใช่ครับผมเล่นเล่นทีไรสนุกทุกครั้งนะครับ
เออ <laughs> ราคาจริงๆเท่าไหร่ฮะ
มุกนี้มุกนี้เล่นทีไร ราคาจริงๆเนี่ยก็แค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
สามร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมครับไม่ถึงสามแสนห้าเนาะ
ไม่ถึงครับผมก็ใครสนใจสามารถที่จะ
ไม่ถึงไม่ถึง เออ
ต่อรองราคากับเราได้
ครับ
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าผมชอบเสื้อตัวนี้ผมอยากจะเอา prop ของตัวนี้มามามาด้วยกันมาใส่ด้วยกันได้ไหม หรือว่า
ได้ครับ
หรือว่าจะจะต้องจับเซตไว้อยู่แล้ว
ก็มันแล้วแต่นะครับเพราะว่า ต้องบอกนิดนึงว่าแฟชั่นนี่คือการ adapt ให้ให้เหมาะหรือว่า match กับตัวเอง
อืม อืมอืม
แต่ว่าน้องๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวแบบไหนมาปรึกษาเราได้เพราะว่าเราจะมีนะครับเป็นสไตลิสต์คอยที่ปรึกษานะครับก็ชื่อคุณเบลคอยคอยแนะนำอีกทีหนึ่ง
ครับ คุณเบล โอ้ยคนที่สวยมาก
ใช่ครับผม
ผมผ่านบ่อยมาก
อ่า
สวยจริงๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอเสื้อตัวนี้แล้วกันจากเสื้อผ้าแล้วครับพี่หม่องครับได้ข่าวว่าจะมีเรื่องของเครื่องประดับ prop นะฮะที่สวยๆด้วยที่ร้านกระฉ่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พาไปดูนิดนึงนะ
คือจริงๆนี่มันมีมันมีหลายแบบนะครับอย่างเช่นเป็นกำไลข้อมือแบบนี้ฮะกำลัง in trend บราซิล
อันนี้เป็น wristband wristband
ใช่ครับ wristband
อ่า นะครับพอใส่ปั๊บนะฮะทีมที่เชียร์ตกรอบเลยนะ
นะครับ ใช่ครับผมคือก็รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าใส่สามสามทีก็โดนไปสามที
ใช่ไหมครับ
ครับก็นี่ฮะสวยๆก็จะมีตรงนี้นะครับเป็น
นี่เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะพี่
เป็น
นี่เป็นสร้อยข้อมือใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สร้อยข้อมือแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ครับก็เช่นกันครับ
นี่ก็เป็นสร้อยสร้อยข้อมือเหมือนกัน
โดยเฉพาะผู้หญิงเซ็กซี่นะครับชอบความหลากหลาย
อ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ส่วนนี้นี่จะเป็น สไตล์ที่เขาเรียกว่า เกาะกระแสฟุตบอลโลก
อืมอืมอืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยห้อยโทรศัพท์
อ๋อ
ที่กำลังอินเทรนด์
อ๋อเฮ้ยนี่ราคาก็ไม่แพงนะเพราะว่าเป็นเป็นของของของดีของสวยด้วยอ่านะครับนี่ก็มี
ใช่ครับ ของของยี่ห้อ นะครับ
wristband หลายหลายหลายอย่างทีเดียวนะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะซื้อไปแล้วนะฮะจะหมดช่วงของฟุตบอลโลกก็ยังใส่ได้อยู่เพราะว่าความสวยเนี่ยไม่จำกัดว่าจะเป็นจะต้องเป็นช่วงของฟุตบอลโลกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับก็มีสินค้าเยอะมากฮะที่ร้านกระฉ่อนนะครับอย่าลืมแวะมาดูแล้วกันที่โครงการยูดีบาซ่านะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันฮะช่วงท้ายพี่หม่องให้พี่หม่องฝากอะไรนิดนึงถึงผู้ชมฮะเกี่ยวกับร้าน
ก็นะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับหรือว่าน้องๆคนไหนสนใจและได้มีโอกาสมาที่โครงการยูดีบาซ่านะครับซอย Walking Street ก็อย่าลืมแวะร้านเรานะครับ
ครับ
ก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอยากให้แวะดูนะครับเผื่อมีเสื้อผ้าหลากหลายที่คุณมองแล้วเฮ้ยน่าจะเหมาะตัวคุณก็อาจจะซื้อกลับบ้านไปใส่กันแบบเล่นๆนะครับเพื่อที่จะเสริมบุคลิกได้เช่นเดียวกันนะครับเองก็ฝากด้วย
ครับ อืมอืม อืม อืมอืมอืม ครับ
นะครับราคาไม่แพงนะครับมาเจอกับเราได้นะครับและนอกจากนี้คุณแต้ม
ครับ
ไหนๆก็มารายการคุณแต้มแล้วนะครับนี่
อ่ะ มีของฝากแน่นอน
ก็มีเป็นนะครับ เป็นข้อมือ
นี่ทีมรักเลยนะทีมรักเลย
ได้ข่าวว่าคุณแต้มชอบทีมอาร์เจนตินา
ครับผม
นะครับเราก็
นี่คือให้ฟรีใช่ไหมครับ
ให้ฟรีเลยนะครับ
โอ้โห
ก็คุณแต้มชอบนะครับก็ได้ข่าวว่าชอบก็เลยเอาทีมอาร์เจนตินามาให้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมแบบขอยืนยันนิดนึงคือให้ฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คือถ้าบอกว่าจบรายการปั๊บพี่ไม่ขอคืนนะ
ผมไม่ขอคืนอยู่แล้วครับ
ถ้าพี่ถ้าพี่ขอคืนปั๊บเนี่ย สัปดาห์หน้าผมฟ้องนะผมฟ้องคุณผู้ชมเลยนะ
ได้ ได้ครับวิ่งเหงื่อตกเหงื่อตก ไม่ไม่อันนี้ผมให้ฟรีจริงๆนะครับเพราะว่าเกาะกระแสฟุตบอลโลกเผื่อคุณแต้มจะได้เอาไปเชียร์ไงครับ
<laughs> นะ เออ นะครับ เชียร์ตอนไหนครับ
เชียร์อีกสี่ปีข้างหน้า
ตอนอีกสิบปีข้างหน้า
อีกสี่ปีข้างหน้า
หรือว่าอาจจะเป็นอ่าโคปาอเมริกา
อ่าได้เหมือนกัน
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคขอบคุณพี่หม่องมากนะครับ
ได้เหมือนกัน ครับผม
แหมดีใจจริงๆได้มาร้านนี้ก็ได้ของฝากจากพี่หม่องด้วยนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วผมอยากจะได้เสื้อมากเลยนะพี่ตัวนี้
ครับผม อ่ะเอางี้ดีกว่า
นะครับโอเค ช่วงนี้นะครับช่วงของ Shop and Chill สัปดาห์นี้นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาไปช็อปไปชิลกันที่ไหนต้องติดตามให้ได้ให้กับแต้มนะครับแล้วก็สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หม่องมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณร้านกระฉ่อนด้วยนะครับขอให้ขายดีขายดีนะครับพี่ครับ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้ก็อ่ะ ผมเอาเสื้อพี่ตัวหนึ่งแล้วกัน
ครับผม
นะครับสิ้นเดือนจ่ายโอเคปะ
โอเคได้ครับ
โอเคได้นะครับ
โชว์โชว์นิดนึงโชว์ลายนิดนึง
ส่วนนี้หนึ่งอันนี้สวยมากสวยมากสิ้นเดือนจ่ายนะครับ
โอเคนะครับชิ้นเดือนจ่ายได้นะครับ โอเคครับ
เออ เขาจะว่าผมงกไหมเนี่ย
เชิญครับเชิญเชิญเชิญไปเลยครับเชิญออกไปเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากฮะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ไม่รู้ว่านานเท่าไรที่ฉันรอให้หัวใจของเธอว่างลงเหมือนวันเก่า และแล้วเธอส่งเสียงมาในเสียงเธอมีน้ำตาบอกว่าเธอได้เลิกกันกับเขา ซ่อนรอยยิ้มแทบไม่ทันมันกระทันหันทันที ที่ได้รู้ข่าว
I want everybody to get ready. Please spark, 'cause we about to snake, shut it down.